สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินครับ เฮ็ดแนวกินแลงครับพี่น้อง เมนูเด็ดเลยครับมื้อนี้ เกิดได้ใหญ่มาบ่เคยกินครับ
เดี๋ยวรอเครื่องเครื่องบ่ครบเครื่องได้เราเครื่อง
เมนูนี้ ลาบหมาน้อยพะนะพี่น้อง พอดีบ่าวอีสานได้เชียร์หมาน้อยมาครับ เพิ่นเก็บมาให้ครับพี่น้อง เป็นจั่งซี้ล่ะครับ
เอา
ใบหมาน้อย
คนที่พร้อม คนป่าที่พร้อม
บ่เคยกินจักเที่ยครับ เกิดมาครับพี่น้องครับ ลองเบิ่งครับ อันนี้เป็นใบหมาน้อยเป็นจั่งซี้ล่ะครับ
ยาสมุนไพรเด้
เพิ่นว่าเป็นยาครับ
ยาเย็น
ยาเย็น
เกิดมาก็บ่เคยเห็นครับ หัวแต่เคยเห็นนี่ล่ะครับ แต่ว่าต้องเอาไปคั้นก่อนครับ คั้นคือจั่งไอ้เคียย่านางนี่ครับพี่น้อง
อ่า
เครื่องเราก็บ่มีหยังครับ คือจั่ง
ใส่คนป่าเด้
คือจั่งลาบเทานี่ล่ะครับ ใส่ป่นปลานี่เพิ่นป่นปลาเรียบร้อยแล้วครับ ป่นปลาแล้วก็เครื่องพวกถั่ว
ได้ซื้อเขาวันบ่นี่
ตะไคร้ แล้วก็
เบิ่งลูกค่อยกินอยู่บ่เขา
หอมแดงครับ เพิ่นซอยไว้เรียบร้อย
อุ่นจนเต็ม
พอพอ
แล้วครับแต่ว่าเราต้องเอาอันนี้ไปคั้นก่อนครับ
อุ่นจนเต็มเล่นน่ะ กันเต็มเบิดหาคน
ไปคั้นเอาแต่น้ำมันครับ พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวอีสานบ้านเลิงไปคั้นก่อนครับ
พ่อเราประเดี๋ยวเที่ยงเบิ่ง
ครับพี่น้อง เราคั้น เป็นน้ำแบบนี้แล้วครับ แล้วก็ปรุงครับพี่น้องบัดนี้กับป่นที่เพิ่นเฮ็ดไว้ครับ ใส่เลยครับ
ตะไคร้หัวหอม
ตะไคร้หัวหอมครับ
ที่ไว้เรื่องมันเป็นตัวก่อน
ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกินครับเพิ่นว่า
ตะไคร้หัวหอมหอมแดง มันสิเป็นตัวมันสิโดดออก
เพิ่นว่าฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกินมันสิเป็นโตก่อน
โปดป่า
ใส่ป่นครับ
โอ้ย
พี่น้องเคยกินบ่ครับ เมนูนี้ครับ
ซีมโดนจืดบ่ประเทศตัวเป็น
บ่าวอีสานบ้านเลิงก็หัวแต่เคยกินนี่ล่ะครับ
ย่านจืดอยู่ด้วย โอ้สุดสอนท้องอย่างดีเลยวะ
ชิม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 เอาดู วางไหนเอายังใส่
น้ำปลาที่
เอาน้ำปลาใส่อีก
น้ำปลามันจืดเนี่ย
เผ็ดบ่เผ็ดบ่
อืม เผ็ด อืม
เป็นเลยตะดา โอเคเอาน้ำปลาใส่
ซีเบิ้ง เอาเกลือมาห้วย
เกะอีกดิ
อืมเกลือมาห้วย เขาเห็ดจืดไปจังกี่นี่
เราก็ปรุงตามใจชอบครับ เรามักเผ็ดเราก็ใส่เผ็ด เรามักเค็มเราก็ใส่เค็มครับ เอาเกลือใส่
เออลงไปเลยเออเนี่ยเอาคนไปนี่ เอาตักกันทีทีไรบ้านใครดอกเออ
เอาแบบนี้แหละไม่ต้องใส่ถ้วย
นะ
เพิ่นว่าฟ้าวเฮ็ดครับ มันสิเป็นโต มันสิโดดออกซ้ำแล่นหนีครับ เราต้องฟ้าวกินครับพี่น้อง เอาไปอยู่ไปกินนำกันครับ ลาบหมาน้อยครับพี่น้อง
หมาน้อย
นี่แหละครับ เมนูที่บ่เคยกินครับ ผู้ใดบ่เคยกินครับ
จืดบ่นก จืดบ่
โอเค แซ่บแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยว บ่าวอีสานลองชิมเบิ่งครับ
อืม
อีกจักหน่อยแหน่
บ่เผ็ดบ่เติมเอาเออ
เอาพริกใส่อีก ปลาแดกใส่อีกหน่อย
พอแล้ว อร่อยแล้วจ้ะ
เอาอีสานลองชิมเบิ่งครับพี่น้อง อืม
มามา
แซ่บ นะครับพี่น้องมาอยู่มากินน้ำกันครับ เมนูนี่
ก้อยหอย
เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่แหละครับเสร็จเรียบร้อยครับลาบหมาน้อยเดี๋ยวให้จ่าดาวชิมเบิ่งครับ เป็นไงครับ
เดี๋ยว
อืม เจียวครับแซ่บเดี๋ยว บ่าวอีสานบ้านเลิงลองชิมเบิ่ง มันสิเป็นรสชาติแบบใดครับ อืม แซ่บครับพี่น้อง เป็นรสชาติแบบ
บอกว่าถือดิ
คือยังลาบเทานี่ครับ
อืมใครรับเท่าอ่ะ
คือยังลาบเทาหอมๆแล้วก็ได้กินป่นปลาใส่ผัก หอมๆเอาครับ แซ่บๆครับพี่น้อง เอาครับมาอยู่มากินนำกันครับ เคยกินบ่ครับพี่น้อง เมนูนี้ มาอยู่มากินนำกันครับพี่น้องครับ หาอยู่หากินแนวใดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดก็ติดตามด้วยครับ บ่าวอีสานบ้านเลิงมักคลิปนี้จั่งใดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวอีสานบ้านเลิงแหน่เด้อครับสำหรับมื้อนี้ บ่าวอีสานบ้านเลิงขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ